ดุกดิกดุกดิกดุกดิก หยอกกันตอนเที่ยงฮะ <laughs> เที่ยงวันที่สามสิบสิงหาหกหกครับ <laughs> นะลูก อืม แม่เอิ้นขวัญกินไม่หมด ลูกๆกินต่อครับ อาหารเม็ดครับ อะไรกันคู่นี้ คนนี้แอนนี่ค่ะ พี่คนโต พี่สาว คนนี้เอมมี่ พี่สาวคนรอง ส่วนน้องขี้ดื้อนี่ น้องไส้หลาค่ะ พี่น้องค่ะ ฝากกดติดตาม กด กระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของเด็กๆจ้า <laughs> ผู้ติดตามเยอะๆ บางทีเผื่อสร้างรายได้ให้ พอได้เป็นค่าอาหารของเด็กๆนะคะ <laughs> ฝนตกไม่ได้ไปทำคลิปกวางที่ฟาร์มเลยค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ไปทำคลิปกวางเลยค่ะ อดใจรอนะคะ พรุ่งนี้ถ้าเผื่อฝนไม่ตกก็ว่าจะไปอยู่ค่ะ พรุ่งนี้มะรืนนี้ ถ้าไปฟาร์มก็ได้เฮ็ดคลิปกวางนะคะ ตอนนี้มิตร เอ่อ อีพ่อเพิ่นไปผู้เดียวนะคะ ไปหาอาหารกวางแล้วก็ ปล่อยแพะเลี้ยงแพะนะคะ คนนี้เอมมี่ คนนี้แอนนี่ <laughs> คนโน้นไอวี่ครับ ฝากพ่อพ่อแม่แม่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะคะผม สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs>